ออร่าฉ่ำ แอร์ภัณฑิลา สวยเซี๊ยะหุ่นเข้าที่เร็วมาก ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเรียบร้อยแล้วสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดัง แอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น หลังจากที่แต่งงานไปกับสามีนักธุรกิจหนุ่มหล่อ ไอซ์รัชสิทธิ์ มั่นคงธนทรัพย์ ก็มีลูกสาวสุดน่ารักด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าน้องทิลา และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าแอร์นั้นจะขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่ความสวยออร่าของเธอไม่ลดลงเลย ออร่าฉ่ำมาก แถมยังสวยเซี๊ยะ หุ่นเข้าที่เร็วเวอร์ ยังกับไม่เคยตั้งท้องคลอดลูกมาก่อน เธอดูแลตัวเองดีมาก ทำเอาคุณแม่หลายๆคนต่างพากันอิจฉาหนัก ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของแอร์ เธอก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเอง สวยฉ่ำมงมาก แถมหุ่นเป๊ะปังสุดๆ จนทำเอาละสายตาไม่ได้เลย พร้อมระบุแคปชั่นว่า ขอให้ลมหนาวเดินทางมาพร้อมกับความสุขนะ อยู่นานๆด้วยได้โปรด #BunnyAir #อแอร์เองท่ามกลางแฟนๆ เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชมคุณแม่เป็นจำนวนมาก เอาคะแนนไปเลยเต็ม 10 ไม่หักค่ะ นับวันยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆ